อธิการบดีม.พะเยาระบุปีนี้หนักหนาสาหัสน้ำป่าทะลักท่วมเร่งอพยพนิสิตเข้าศูนย์พักพิงผู้ว่าลงพื้นที่สั่งการช่วยเหลือประชาชน เมื่อวันที่ 17 กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเวลาประมาณ 3 นาฬิกาที่ผ่านมาในพื้นที่ของจังหวัดพะเยาได้เกิดฝนตกหนักหลายจุด ทำให้พื้นที่เสี่ยงอย่างบริเวณหอพักหน้าม.พะเยาตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาได้เกิดน้ำป่าไหลหลากอย่างรวดเร็วทั้งนี้นักศึกษาไม่ต่ำกว่าพันชีวิตต่างหนีตายกันวุ่นพบบางรายติดอยู่ในหอพักไม่สามารถออกมาได้รวมไปถึงยานพาหนะทั้งรถยนต์ รถจักรยานยนต์ถูกน้ำป่าซัดกระจัดกระจายเป็นอย่างมากทั้งนี้พบว่าระดับน้ำนั้นสูงไม่ต่ำกว่า 1 เมตรล่าสุดทางกู้ภัยในหลายหน่วยของพื้นที่จังหวัดพะเยาและจังหวัดเชียงรายลงพื้นที่รุดช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแล้ว นายนิกร ยกระจายในอำเภอเมืองพะเยาเปิดเผยว่าตลอดคืนที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอเมืองพะเยาได้มีฝนตกอย่างหนักทำให้ในช่วงเวลาประมาณ 3 นาฬิกาที่ผ่านมาน้ำป่าที่ไหลมาตามลำน้ำแม่ต่ำซึ่งอยู่ด้านหลังหอพักนักศึกษาม.พะเยาได้ไหลเอ่อเข้าท่วมอย่างรวดเร็ว ทำให้หลายคนหนีกันเกือบไม่ทันทั้งนี้ตนได้มีการประสานไปยังหน่วยงานต่างๆในการเข้าช่วยเหลือเบื้องต้นทั้งนี้จะเห็นว่านักศึกษาม.พะเยาต่างได้โพสต์ในกลุ่มของม.พะเยาเพื่อขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ล่าสุดตนทราบว่ากู้ภัยทั้งมูลนิธิลือชาพะเยากู้ภัยสยามรวมใจสำนักงานใหญ่พะเยาปพจ.พะเยาปพทต.เมืองพะเยาและอีกหลายหน่วยได้เข้าช่วยเหลือในการขนย้ายตัวของน้องๆนักศึกษาออกในตอนนี้แล้วเช่นกัน รองศาสตราจารย์ดร.สุภกร พงศบางโพอธิการบดีมหาวิทยาลัยพะเยากล่าวว่าม.พะเยาได้ใช้อาคารเก่าด้านหน้าซึ่งเป็นของตำรวจในพื้นที่ทำเป็นศูนย์พักพิงให้กับทางนักศึกษาก่อน รวมทั้งได้มีการประสานในเรื่องอาหารการกินมาให้นักศึกษาแล้วทั้งนี้สถานการณ์ดังกล่าวปีนี้ถือว่าหนักหนามาก นอกจากนี้นักศึกษาบางรายได้รับบาดเจ็บจากการหนีน้ำซึ่งตนเองก็ได้ให้ทางคณะแพทย์ม.พะเยาเร่งช่วยเหลือแล้ว ล่าสุดตนได้สั่งการให้นักศึกษาทุกรายที่อยู่บริเวณน้ำท่วมให้ออกมาอยู่พื้นที่ของม.พะเยาให้หมดเพราะเกรงจะเกิดอันตรายทั้งนี้ได้รับข้อมูลว่านักศึกษาบางรายต้องหนีตายโดยมีเพียงเสื้อกับกางเกงและมาเพียงตัวเปล่าด้วย ตอนนี้ในอีกหลายจุดคณะครูอาจารย์เร่งลงพื้นที่ช่วยเหลือเพื่อนำตัวทุกคนมาในที่ปลอดภัยแล้ว ล่าสุดนายรัฐพล นราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยารุดลงพื้นที่พร้อมสั่งการให้ทุกหน่วยงานเข้าช่วยเหลือประเมินสถานการณ์น้ำท่วมแล้วโดยหลังจากนี้จะหาแนวทางการป้องกันกันต่อไป